นี่ครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงอำเภอปัวแล้วครับพี่น้อง เขานัดพ่อเลี้ยง ไอ้เมืองน่านไปครับ เดี๋ยวเจอกัน จักหน้อยนี่ครับสิออกไปหาเพิ่นนี่ครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศ อำเภอปัวจังหวัดน่าน ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับบรรยากาศภูเขาครับพี่น้องเบิ่งครับผม แบบสวยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดกิจกรรมหยังกันยามมื้อแลงครับผม กับพ่อเลี้ยงปทุมครับผม นี่ครับบรรยากาศโอ้ยภูเขางามอีหลีพี่น้องเลย นู่นนะ บินเอ้ยนั่งรถไกล800 กิโลพี่น้อง มางานนี้โดยเฉพาะครับผมเนี่ย มารับ วิวภูเขาสวยๆสู่อากาศบริสุทธิ์ครับพี่น้องนะ เดี๋ยวมีอีกหลายคลิปครับที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิขึ้นสปัน เขาเรียกหยังก็สปันเนาะ
บ่อเกลือ
สปันบ่อเกลือครับผม เดี๋ยวสิถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม แต่คลิปนี้ นัดพ่อเลี้ยงเขาไว้ครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้อแลง อีกจักหน่อยครับผมจะเจอกันครับผม
ปลาสัก
สุดยอดเลย
โทรศัพท์สมัยเก่าเนี่ย
นี่เรานัดพ่อเลี้ยงไว้แล้วครับ พ่อเลี้ยงเขาเรียกวัดอะไรนะ
วัดกงวัดกง
วัดกง อยู่ที่ไหนนะเชีย
อยู่อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน
นี่ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย นัดเจอกันที่วัดกงนะครับผม พ่อเลี้ยงเมืองน่าน นะ
เดี๋ยวจะขายเขาลูกนั้นฮะ
เดี๋ยวพ่อเลี้ยงเขาจะขายเขาลูกนี้นะครับ
เดี๋ยวจะขายเขาลูกนั้น
ราคาเท่าไหร่เสียเผื่อมีคนสนใจ
35 ล้านเอง
35 35นะครับผม นี่สนใจติดต่อมาได้นะครับ
พ่อผมเสียแล้วเนี่ย
สุดยอด วิว100 ล้านนะครับ
อะไร
สวยมาก ข้างล่างจะเป็นคาเฟ่นะครับ นี่จะเป็นบ้านไม้โบราณ นี่จะถ่ายบรรยากาศ สวยๆครับพี่น้อง พ่อเลี้ยงตอนเย็นเรามีอะไรทำกันบ้าง มีปาร์ตี้นะ
ปาร์ตี้เหรอ
โอ้นี่ปืนแก๊ปพี่น้อง เอ๊ะ โอ้นี่ อุ้ยนี่ อยู่บ้านก่อนเยอะนั่น เอาไปยิงหนู ไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ วิว
ฝั่งที่เราจะไป
โอ้วิวยังได้เลย สวยสวย เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆ
น้องปลา เดินไปเดี๋ยวขามา
โทรศัพท์ตกนี่สวยเลยนะเนี่ย วิว100 ล้านนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงปทุม พามาทัวร์ จังหวัดน่านนะครับแม่ นี่ ไป เจ้าถิ่นอธิบายด้วยความเป็นไปมาของวัด
ทำไม่ได้ลืมหมดแล้ว มีอะไรเข้าสวยๆให้ดู
นี่ครับโอ้ยข้าวจะได้เคี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่รวงข้าวสวยๆแล้วก็บรรยากาศสวยๆโน่น วิวภูเขา งามหลายครับ เดี๋ยวสิเก็บภาพงามๆมา ให้เบิ่งกัน ตอนเย็นเราจะทำอะไรกันเสีย ทำอะไรกันกิน หาอะไรมาย่างเนาะ
จัดเลย อยากย่างอะไร ย่างเนื้อย่างไก่ แต่มือก็มี
มีปลาไหมเนี่ยปลา
ปลาเยอะแยะตลาด
นี่ไม่ใช่นี่ตรงนี้มีปลา
นู่นไงปลามันอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว
มันเป็นนาดำเนี่ยนี่เขาดำนั่นนะใช่ไหมเป็นกอ
จัดบ้างไอ้คนนั่นแหละมันสวย
โอ้ยภาพสวยพี่น้องเขา
เอาทุกเรื่องนี่
สุกแล้ว นี่
เนี่ยกลางนาแถวบ้านไปทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ทำร้านกาแฟ นี่ผัก
บ้านมันอยู่ไกล
ไอ้บรอกโคลี
ที่นา มันอยู่ไกลแล้วก็ ทางอ่ะเป็นทางดินน่ะไปไม่ได้หรอก มันไม่เจริญอย่างนี้นะ
กล้องลงต่ำเลย
สวยมาก นี่ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ โอ้ย
เนี่ยใครน้อย เนี่ยแหล่งโอโซน
เออ แหล่งโอโซน
นี่ฝั่งที่เราจะไปมอไซค์อ่ะ ไปรถยนต์ก็ได้
ขากลับเหรอแวะ หรือขึ้นก่อน ถึงอันไหนก่อนอะ
ถ้าจะขึ้นแบบประกาศอ่ะมันขึ้นมาฝั่งนี้
นี่ครับบรรยากาศ
แล้วกลับมาทางเดิม
วัดกงวัดกง
ถ้าเราไปมอไซค์อ่ะเราสามารถไปฝั่งนี้ทะลุฝั่ง
อยู่ท่ามกลางทุ่งนาครับ
อ้อมเป็นวงไง แต่ถ้าไปรถยนต์น่าจะไปครึ่งนึงแล้วก็กลับมา
นี่ครับมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับผม
โอ้ยสวยสวย
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกับวิวภูเขาสวยๆครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันรอบ ค่ำอีกที่หนึ่งครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศซ้ำนี้ก่อน
ไป
โอเคครับเจอกัน